โอ้ย โอ้ย ขากลับนั่งหน้าเว้ย
เฮ้ย
โอ้ย
นี่ยังดีกับกูลำรอเยอะเลย
โอ้ย
กูสงสัย
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กำลังนำทุกท่าน ไป ชมน้ำตกหลี่ผี ก็ไปตามถนนเส้นทาง
โอ้ไม่มีหยอดเลย
ลูกลังครับ ที่รถของ พื้นที่
สอง
15ที่นั่งนะครับ
เลย
ทุกคนต้องประคองก้นของตัวเองให้ดีนะ ไม่ให้ก้นกระแทกกันกับเบาะ เบาะก็เป็นไม้แผ่นธรรมดานะครับมีตะปูขาดๆด้วย นี่ก็เป็นสภาพของหมู่บ้านแบบนี้นะครับ ก็อยู่ ด้วยคุณธรรมนะครับพื้นที่อยู่แบบธรรมชาติ
โชว์เปล่าวะเนี่ย เขาก็มีโชว์เปล่า
มีรั้วรอบขอบชิดนะครับแต่ละบ้านแต่ละหลังรับรองความปลอดภัยนะครับ ผู้ร้ายเข้าบ้านไม่ได้ครับรั้วถี่ยิบ
ตูระบมว่ะ
เฮ้ยถึงว่ามีคนจริงขึ้นมาเลย กูว่าเฮ้ยจะไม่พูดนะเฉย
ครับก็มาชนกับสายน้ำซึ่งแตกสาขาของแม่น้ำโขงเนี่ยประมาณ10สายด้วยกันตอนนี้ก็มาถึงอีกสายหนึ่งนะครับของแม่น้ำโขง ซึ่งสักครู่หนึ่งเราผ่านมาที่
โอ้สบาย
มหานาที 4,000 ดอนนะครับ ก็ข้ามมาตรงจุดนี้จุดเหล่านี้นี่หลังจากข้ามแม่น้ำข้ามสะพานฝรั่งเศสนะครับที่สร้างไม่สำเร็จมาแล้วเราก็มาเจอในส่วนตรงนี้จะเป็นสวนของ โฮมสเตย์นะครับมีร้านอาหารอยู่
อาหารนี่มั่ง
แถวนี้กันบ้างเนี่ยนะ
เสียค่าผ่าน เมื่อสักครู่นะครับเราผ่านมานี่คือเส้นทางที่มาสักครู่นี้แล้วก็ข้ามสะพานนะครับ สะพานนี้ ดูหน้าตาแล้วแต่ละคนนะครับไม่น่าจะมีชีวิตรอดมาได้เลยที่นี่ โอ้โห นี่ครับการสไตล์การเที่ยวของต่างประเทศ ครับขี่จักรยานด้วยความอิสระแล้วครับดื่มดื่มกินกินอยู่กันเป็นเดือนเป็นปีนะครับโฮมสเตย์ของเขา มีความสุขจริงๆรถไฟที่จะนำมาวิ่งอยู่เส้นนี้นะครับเราจะไปเส้นทางนี้นะครับ
สุดยอดนะ
นี่ครับเส้นทางที่เรามาสักครู่
ถึงสามแยกแล้ว
ชนแล้วบอก
เมื่อกลางวันนี้เราก็จะมา ทานอาหารกันที่แสงอรุณรีสอร์ทฮะ Sunset River View นะครับของริมแม่น้ำโขง ก็รายการทัวร์นะครับ ใครจะซื้อทัวร์ก็มีบริการ บรรยากาศของร้าน นะครับหน้าตาของแต่ละคนพอมาถึงที่เป้าหมายแล้ว ตอนนี้เป็นแม่น้ำโขงอยู่นะครับที่ว่าแยกเป็น10สายนี่ก็เป็นสายหนึ่งที่มานั่งอยู่ ที่ทานอาหารกัน ตรงนี้ก็จะอยู่ในจุดของ สะพานที่ฝรั่งเศสมาสร้างไว้นะครับ สำหรับข้ามแม่น้ำโขง ครับก็รีสอร์ทนะฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้นมีรีสอร์ทนะนอนได้10 คนนะ มีพนักงานเสิร์ฟจะพายเรือไปเสิร์ฟ
ร้านไปเปล่าวะนี่ไข่เจียวหอมเลย ร้านนี้
ไข่เจียวชัวร์
ครับเมื่อสักครู่นี้เราก็ชิมอาหารจากเนื้อ เก้งมาแล้วนะครับเราเรียกว่าฟาน ตอนนี้ก็มาดูอาหารริมแม่น้ำโขง
ก่อนเลย
จะไปทำไม
เอาไหม
แล้วก็ขอยุติรายงานทุกท่านไว้เท่านี้ก่อนนะครับ จะตั้งหน้าตั้งตาชิมอาหารแล้ว